สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน สวัสดียามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ อาวิทย์กะ ช่วงนี้อาวิทย์กะมีปัญหาหลาย ต้องลงมาพักหัวใจอยู่ทุ่งนานะครับผมพี่น้อง ชมบรรยากาศทุ่งนายามแลงๆ พี่น้อง เบิ่งความ เมื่อประมาณจักเดือนที่ผ่านมานี่มันจะเหลืองอร่ามไปด้วยทุ่งรวงทองเนาะพี่น้องเนาะ งามด้วยรวงข้าวสีเหลืองอร่ามพี่น้อง แต่ให้หลังไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะมีแต่ความว่างเปล่าพี่น้อง ความว่างเปล่า ความแห้งแล้งของซังข้าว หรือตอข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็โอ้ย ทำให้จิตหดหู่เนาะพี่น้อง ทำให้จิตหดหู่ ไอ้ตอนที่มันมีข้าวมีน้ำก็ทำให้จิตชุ่มชื่นเบิกบาน อุราหัวใจบานตะไทเติบหนึ่ง พุ้นพี่น้องเห็นฝูงนกบ่พี่น้องพุ้น กำลังสิบินเข้ารังแล้วพี่น้อง ฝูงนก ค่ำแล้ว ก็สิเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผม ต้องกลับสู่รังแล้วครับพี่น้อง เห็นปะครับ เป็นหมู่เป็นหมู่ไปอยู่พุ้นพี่น้อง ซูมใกล้ๆ ก่อน พี่น้อง ไปแล้วพุ้น พุ้นพี่น้อง ไปไกลแล้วพี่น้อง บ่เห็นแล้ว เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ ทุ่งนาของอาวิทย์เนาะพี่น้อง อาวิทย์ก็ปลูกข่าไว้ ล็อกตรงนี้อาวิทย์ว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อปลาน้อยๆ นะครับ ในโครงการ แต่ก็คือสิบ่คือความคิดแล้วล่ะ ฝั่งทางโน้นก็อาวิทย์ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นทำคอกปศุสัตว์ เฮ็ดเป็นคอกไว้ตั้งฟาร์มหย่อมๆ ฝั่งทางพุ้นไว้ตั้งฟาร์มหย่อมๆ ฟาร์มควายเงินล้านไปจั่งซั้นไหมครับพี่น้อง แต่ก็คือสิบ่คือความคิดแล้วล่ะ คิดไว้ อันที่เฮาคิดไว้บางครั้งมันก็บ่เป็นไปตามความคิดเฮาเนาะพี่น้อง ก็ซ่ามัน มันเจอวิกฤต เจอปัญหา เจออุปสรรคก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้อง ถ้ามันฟื้นโอกาสเฮามีเนาะพี่น้องนะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ โครงการต่างๆ ที่เราตั้งไว้มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำเนาะพี่น้อง แม่นบ่ โครงการที่เราตั้งไว้ มันอาจจะได้ทำ พี่น้องเบิ่ง อาวิทย์เฮ็ดไว้ ปลูกกล้วยไว้ตามคันนา โครงการ ว่าสิปลูก กกไม้ตาม คือจริงๆแล้วในกกไม้ในทิวนั่นอาววิทย์ปลูกไว้หมดแล้วดิ ก็จะมีพยุงนะครับในทิวนั่นเลย ก็จะมีพยุงมียางนา มีชิงชันมีตะเคียนครบหมดเลยครับผมพี่น้องใหญ่ลงไปพุ่นลึกลงไปพุ่นแล้วครับ ก็สิมีประมาณเกือบ ประมาณ20ต้นได้พี่น้อง ก็สิ่งที่อาววิทย์เป็นหยังคิดว่าอยากปลูกกกไม้ก็คือ เห็นต้นยางนาต้นนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ต้นยางนาต้นนี้พี่น้องอาววิทย์ปลูกไว้5ปีครับเนี่ย5 ถึง 6 ปีปีที่7จะเข้านี่พี่น้อง ได้อาศัยได้พักลมเงา เนี่ยต้นยางนา ใหญ่เลยได้พี่น้อง เส้นวัดรอบศูนย์กลางก็ไม่ต่ำกว่า โคนต้น ถึงประมาณ3เมตรนี่ โคนต้นถึง3เมตรนี่ก็จะอยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า เขาเอื้อนไม้หนา6หนา5ไหมพี่น้องเนี่ย ไม้หนา5หนา6ได้แล้ว เนี่ยไงครับผมพี่น้อง ไง นะครับ ไงแล้ว สิ่งหนึ่งที่ สิอยากให้เห็นเนาะพี่น้อง เมื่อ ในระยะ1เดือนที่ผ่านมา2เดือนที่ผ่านมาที่ วิทย์วางเว้นจากการที่ บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังก็คือ วิทย์ประสบปัญหาแน่นิดหน่อย คุณจนปล่อยให้บริเวณนี่หก รกร้างไปด้วยหญ้าเนาะพี่น้อง ขนาดสิ่งที่อาวิทย์เพี้ยนไว้ มันก็เหี่ยวเฉาไปตามหัวใจของอาวิทย์คือกัน ก็คือ ต้นไม้ที่อาวิทย์เฮ็ดไว้ว่าสิปลูกตามคันนาเนี่ย เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง เนี่ยมันก็เหมือนกับใจคนล่ะ ถ้าบ่มีใจให้กันถ้าบ่มีใจดูแลกันมันก็จะเหี่ยวเฉาแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย แต่สิ่งหนึ่งธรรมชาติมันจะบ่งบอก จังต้นมะพร้าวแบบเนี้ยก็จะ ยากอยู่ที่มันจะเป็นนั่นเป็นนี่เนาะเพราะว่ามันโดยธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างจะฝืนธรรมชาติบ่ได้พี่น้องแม่นบ่ครับ เนี่ยมะพร้าวมันก็จะเขียวงามของมัน มันเป็นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำเยอะ นะครับผม คนเราเหมือนกันพี่น้องถ้ามีอุปสรรคมีปัญหา บางครั้งมันก็ต้องการที่ปรึกษาบางครั้งก็จะต้องการ กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เนี่ยตายเลยพี่น้อง เนี่ยเหมือนกับขาดน้ำขาดน้ำใจ ขาดความช่วยเหลือก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพันไม้ ไม่ต่างอะไรจากคน นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติ มันสอนให้เรา ได้รู้นะครับผมในเมื่อมันถึงที่สุขมันก็จะสุขไปโดย อัตนัยและปรนัย คือถูกทั้ง ข้อกาถูกทั้งข้อเขียนนะครับผม มันก็จะถูกไปหมดเนี่ยอย่างสมมติมันขาดน้ำมันก็จะนั่นเป็นธรรมดานี่ยางนาพี่น้องปลูกครึ่งปลูก นะครับผมแต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะอวด พี่น้อง ที่อาวิทย์ปลูกไว้ถึงมันจะรกร้างเนื่องจากที่มัน วางมันจิตใจมันบ่นิ่ง บ่คงบ่นั่นเนาะครับผมพี่น้อง สิ่งหนึ่งสิอยากสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็คือกล้วยพี่น้องเห็นบ่ กล้วยพี่น้อง โอ้ลื่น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  กล้วยกล้วยพี่น้อง เดี๋ยวอาวิทย์จะไป หามีด มาตัดแล้วพี่น้อง เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้อง จบที่กล้วยครับผมพี่น้องกล้วยกล้วย ต่อไปก็ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่กำลังประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วย เป็นเรื่องกล้วยๆเด้อพี่น้อง ท่านใดเฮ็ดสิ่งใดอยู่ค่ะมันติดขัดอีหยังก็ให้เป็นเรื่องกล้วยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอมันถึงที่สุขมันก็จะสุขโดย ตามธรรมชาติของมันเหมือนกับชีวิตคนเรา พอถึงที่สุขมันก็จะสุขสบายไปโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นเรื่องกล้วยๆพี่น้อง สาธุสาธุขอบบุญขอบคุณครับผมพี่น้อง ที่ให้การต้อนรับ อาววิทย์ด้วยดีเสมอมาตลอดทั้งเพื่อนเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอาวิทย์ พร้อม ที่จะเดินต่อ อีกก้าว ต่อไปครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับผม